กระทะไหม
นี่ก็ปรับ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 
สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง followme sunshine นะคะทุกคน เธอทำให้ฉันนั้นเอาแต่ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม ฉันยิ้มทั้งวันเพราะเธอเธอรู้ไหม ตอนนี้นะคะเข้าสู่ช่วงสงกรานต์วันนี้สปอนเซอร์แบบโคตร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 เยอะนี่นะก็คือสปอนเซอร์ของเราเองนะยังนะ ยังไม่เข้านะคะทุกคน บอกไว้ก่อนเผื่อเขาจะเข้าไง เราจะมาทำไข่เจียวไข่มุกก็คือเป็นอาหารช่วงสงกรานต์นะเวลาสงกรานต์เวลาเราจะกินข้าวเวลาเราออกไปไหน เราจะนึกถึงไข่เจียวเว้ยทุกคน แล้วเวลาเราซื้อมาสงกรานต์เราต้องกินไข่เจียวเปียกๆแบบกำลังจะกินกินอย่างเงี้ยแม่งสาดมาฟูข้าวแบบ
ไก่ข้าวต้มทันที
ชัวร์วันนี้เราจะทำไข่เจียวไข่มุกตักเอง
นะ
ที่วันนี้เราจะมาทำไข่เจียวไข่มุกตักเองก็คือว่าถ้าจะทำไข่เจียวอย่างเดียว มันก็จะซ้ำกับคนอื่นที่ว่าเขาขายไปหมดใช่ไหมเราก็เลยจะเอาไข่มุกนะคะมาเพิ่มในไข่เจียวของเรามันไข่ไข่เหมือนกันไงอย่างแรกนะคะ เราจะเอาไข่กินด้วยไหมมีไข่กินไหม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 
อีกสองไว้ธรรมดาพอ
สองก่อน อ่า
เผื่อตอนคืนหิว
นี่ <laughs> ทำเรียนไปเรียนมาต่อไข่ก็ตื่นเต้นเลยวะ ต่อไปเราจะใส่เชื่อใจหนูปะไม่พี่หยองกินยัง
ปรุง
ใจเย็นดิ
อ๋อ
<laughs>
น่ากลัว
เบาๆก่อน
เบาๆ
แล้วก็ตีไข่ค่ะ แหมได้อยู่แหมก็ว่าบาปไปได้นะเราจะเปิดอันนี้รอก่อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะจ๊ะ
ร้อนเลย ที่รีบไป
อุ่นแล้ว
กินแค่ช่วงยัง
ไม่อะ
ครัวสยองของน้องซัน
ใส่มุกเยอะเลย
ไม่เอาเอาพอประมาณพอ
มันให้เหลือไว้กินตอนกลางคืนต่อ
ใช่
เอ้ยหน้าตาว้าบาบบ่ได้เด้อ
พี่กระทะไหม้แล้ว
กระทะไหม
นี่ก็ปรับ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 
ปิดก่อน
ปรับปรับปรับ
เฮ้ยอะไรอะอะไรดำๆอะ
กระทะ
ก็ไหม้ไง
ใส่เลยนะ สวยอยู่ ไออันเนี้ย
ปิดเปิดไฟยัง
ระวังมันละลายนะ
โอ้
สวยอยู่
ไฟมันแรงไป
มึงปรับไฟยังไงทำไมมันแรงจังเลยอ่ะ
เอาออกเลยออกเลยค้างออกเลย
โอ้โห
ไม่เดี๋ยวเราต้องพลิก
โอ้โห
ปิดหม้อ
ไข่มุกไหม มาค่ะทุกคนเราก็จะเอาข้าวใส่ปาก ไม่ได้
โป๊ะลงไปเลย เฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
หน้าตาได้อยู่หน้าตาได้อยู่
แต่อีก
คือทำจนหม้อไหม้อ่ะยอดเชฟอ่ะ
แน่นอนเรามาลองกันของคาวกับของหวานอะ
ของต้องโดน
โดนห้องน้ำ
เป็นไงบ้าง
ได้ไหม
ได้ไหม เจียวไข่มุก
คือไข่เจียวอ่ะมันเป็นของคาวแล้วคือไข่มุกมันเป็นของหวานแล้วไข่มุกเวลายิ่งแบบความร้อนแล้วมันเหมือนมันจะละลายอ่ะพอมันนิ่มมันจะหวานแล้วพอเมื่อกี้ที่เราใส่ไปตอนแรกมันเยอะใช่ปะแล้วมันก็ตัดกันพอดีแล้วกินกับข้าวเนี่ยอันนี้มีไข่มุกอยู่ อร่อยมากก็คือเป็นเมนูที่แบบซันแนะนำมากเลยนะเมนูช่วงสงกรานต์เอาไปทำให้มันมีอะไรมากกว่าเดิมมากกว่าไข่เจียวธรรมดาใครที่มีเมนูแบบไข่เจียวแบบแปลกๆนะคะคิดว่าแปลกกว่านี้คิดว่าแปลกกว่าไข่เจียวไข่มุกก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มานะคะ
อร่อยมาก
กินไหม
กินเลยพี่อิ่มแล้วพี่กินข้าวมาไม่กินพี่กินข้าวไม่อิ่มเลยเมื่อกี้
ลองชิมคำหนึ่งเด็กตักให้ตรงไม่ไหม้
แน่นเลยแน่นแน่นจริงๆกินตั้งแต่แน่นจริง
เออแล้วแก ให้ไปลองเออแกเพื่อนรักกัน
ไอ้แป้งมาลอง
แบง
ไม่ให้เหรอ
มาลองอาปากอาปาก
เฮ้ย
อาปาก
เป็นยายนี่เป็นไงบ้าง
จริงเหรออารมณ์เหมือนกินต้มจืดอะ
เดี๋ยวหนู
อร่อยตรงไหนอะ
ไอ้ที่ซอสซีอิ๊วใส่ไปไม่มีอะไรเลยเหรอ
แอะ
มีดูดนมดูดนิ้วด้วยเว้ย
ตักอีกคำหนึ่งดิไปเลย
ตั้งอีกคำนึงดิไปเลย
มีขอเบิ้ลด้วยเว้ย
ช่วยกันกินให้หมด
มีขอเบิ้ลด้วยเว้ย
บอกอยู่ว่ามันอร่อยจริงๆนะทุกคนหรือหนูหิวหรือหนูหิวอะ
สุดยอด
เรื่องนมหิว
อร่อยหมดอะ
ใครที่อยากให้ครัวสยองของน้องซันทำอะไรในคลิปต่อไปนะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปกินไข่เจียวไข่มุกก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องซันด้วยนะคะตอนนี้นะคะซันมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ ราคาแค่60 บาทนะทุกคนดุกดิกดุกดิกได้ด้วยน่ารักด้วยก็ไปซื้อกันเยอะๆนะคะทุกคนคือตอนนี้นะคะซันมี MV เป็นของตัวเองแล้วนะคะเพลงเลิกแง้นแล้วเลิกแง้นแล้วนะตอนนี้ก็คือว่าช่วงสงกรานต์พอดีเลยนะคะแบบจังหวะโจ๊ะพึมๆมาก <laughs> ก็ฝากไปฟังกันด้วยนะคะเดี๋ยวซันจะขึ้นไว้ให้ที่ตัวไอตรงนี้นะคะกดเข้าไปฟังแล้วก็ชอบหรือไม่ชอบยังไงบอกด้วยนะคะ
บอกเลยว่ามีแรปด้วยเพลงนี้
โจโจ้อะแบบนี้เลยมีแรปแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลยค่ะโอเคไปแล้วนะ